วิกฤตอุทกภัย ปัญหาและผลกระทบต่อแรงงาน ข้อมูลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระบุว่า เหตุการณ์น้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น มีผู้ใช้แรงงานได้รับผลกระทบ เก้าแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน ถูกเลิกจ้าง ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน จังหวัดที่แรงงานถูกเลิกจ้างมากที่สุดคือ พระนครศรีอยุธยา จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง คน รองลงมาคือปทุมธานี จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหก คน จากการรวบรวมเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ช่วยเหลือแรงงาน สาม พื้นที่ คือ ศูนย์บางปะอินอยุธยา ศูนย์รังสิตปทุมธานี และศูนย์อ้อมน้อยอ้อมใหญ่สมุทรสาคร พบว่า สภาพปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้แรงงานที่ประสบอุทกภัยมีหลายอย่าง เช่น สถานประกอบการไม่จ่ายค่าจ้างตามอัตราปกติ เช่น จ่ายให้เพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานประกอบการให้คนงานลาออกแทนการเลิกจ้าง ซึ่งแม้จะจ่ายค่าชดเชยให้ตามกฎหมายหรือมากกว่า แต่ก็ทำให้แรงงานขาดสิทธิประโยชน์ประกันสังคม กรณีว่างงาน เช่น ในกรณีถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก เดือน หากในกรณีลาออกโดยสมัครใจ จะได้รับเงินเดือนชดเชยเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือน สถานประกอบการอ้างขาดทุน มีหนี้สิน และไม่มีมาตรการฟื้นฟูโรงงาน แต่ก็ไม่มีการประกาศเลิกจ้าง ทำให้คนงานสับสน ไม่กล้าออกจากงาน กลัวเสียสิทธิประกันสังคม สถานประกอบการย้ายคนงานไปทำงานโรงงานในเครือนอกพื้นที่ ทำให้คนงานมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เช่น ค่าเดินทาง ค่าที่พักอาศัย และภาระการดูแลครอบครัว แรงงานเหมาช่วงเหมาค่าแรง เป็นกลุ่มที่ถูกเลิกจ้างในลำดับแรกๆ และผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ก็เข้าไม่ถึงมาตรการช่วยเหลือ อย่างเช่นโครงการประกันสังคมเคียงข้างผู้ประกันตน หรือโครงการป้องกันและบรรเทาการเลิกจ้าง มีนายจ้างที่ฉวยโอกาสใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า ของพรบคุ้มครองแรงงาน เพื่อจ่ายค่าแรงที่ไม่เป็นธรรม และเลิกจ้างแรงงาน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองแรงงาน จากกรณีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น พบว่าปัญหาสำคัญของผู้ใช้แรงงานคือ การไม่รู้กฎระเบียบข้อกฎหมายที่ช่วยให้เข้าถึงสิทธิและการคุ้มครองต่างๆด้านแรงงาน ซึ่งในกฎหมายของไทยมีการระบุเรื่องการคุ้มครองแรงงาน ทั้งที่เป็นแรงงานไทยและแรงงานข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่จดทะเบียน หรือไม่จดทะเบียนไว้ในกฎหมายถึง หก ฉบับได้แก่ หนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นกฎหมายที่บัญญัติถึงสิทธิและการคุ้มครองในเรื่องวันและเวลาในการทำงาน เวลาพัก วันหยุด วันลา ค่าจ้าง ค่าทำงานล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าชดเชยกรณีถูกเลิกจ้าง การใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานหญิง สวัสดิการ ความปลอดภัยในการทำงาน และเรื่องการร้องเรียนร้องทุกข์ สอง พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นกฎหมายที่กำหนดแนวทางปฏิบัติต่อกันระหว่างฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างเพื่อให้มีความเข้าใจอันดีต่อกันสามารถทำข้อตกลงในเรื่องสิทธิหน้าที่และผลประโยชน์ในการทำงานร่วมกันได้ รวมทั้งกำหนดวิธีการระงับข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทแรงงานที่เกิดขึ้นโดยฝ่ายลูกจ้างสามารถจัดตั้งองค์กรสหภาพแรงงานสหพันธ์แรงงานและสภาองค์กรลูกจ้างได้ส่วนฝ่ายนายจ้างก็สามารถจัดตั้งสมาคมสมาพันธ์หรือสภาองค์กรนายจ้างได้เพื่อเป็นตัวแทนในการเรียกร้องเจรจาทำข้อตกลงต่างๆ สาม พระราชบัญญัติประกันสังคม พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นกฎหมายที่กำหนดให้มีการจัดตั้งกองทุนประกันสังคมขึ้นเพื่อเป็นหลักประกันให้แก่ลูกจ้างและผู้สมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนที่ไม่ได้อยู่ในกิจการที่ยกเว้นได้รับการสงเคราะห์โดยให้ลูกจ้างหรือผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนนายจ้างและรัฐบาลร่วมออกเงินสมทบซึ่งแบ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม คือลูกจ้างในสถานประกอบการทั่วไปได้สิทธิประโยชน์เจ็ดกรณีคือ หนึ่ง ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย สอง ทุพพลภาพ สาม ตายทั้งนี้อันไม่ใช่เนื่องจากการทำงาน สี่ การคลอดบุตร ห้า สงเคราะห์บุตร หก ชราภาพ และ เจ็ด ว่างงาน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คือผู้ที่สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างแล้วแต่ประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนต่อได้สิทธิประโยชน์ หก กรณีโดยยกเว้นเพียงกรณีว่างงาน ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือแรงงานนอกระบบที่ประกอบอาชีพอิสระต่างๆได้สิทธิประโยชน์สูงสุด สี่ กรณีคือเงินทดแทนการขาดรายได้จากการเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตและบำเหน็จชราภาพ สี่ พระราชบัญญัติเงินทดแทน พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นกฎหมายที่กำหนดให้มีกองทุนทดแทนขึ้นโดยให้นายจ้างจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนดังกล่าวเพื่อเป็นหลักประกันในการจ่ายเงินทดแทนแก่ลูกจ้างหรือผู้อยู่ในอุปการะของลูกจ้างเมื่อลูกจ้างประสบอันตรายอันมีสาเหตุมาจากการทำงานให้แก่นายจ้างในกรณีเจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุสูญเสียอวัยวะกรณีทุพพลภาพกรณีตายหรือสูญหาย ห้า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นกฎหมายที่กำหนดสิทธิและหน้าที่ระหว่างบุคคลหรือการรับรองสิทธิต่างๆโดยได้บัญญัติหน้าที่เกี่ยวกับนายจ้างและลูกจ้างไว้ด้วยเช่นการทำสัญญาจ้างแรงงานสินจ้างการเลิกสัญญาจ้างสินไหมทดแทนและสิทธิได้รับใบผ่านงาน หก พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อให้เป็นศาลชำนาญพิเศษพิจารณาพิพากษาคดีแรงงานซึ่งมีความแตกต่างจากคดีทั่วไป การดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีในศาลแรงงานจะใช้วิธีไกล่เกลี่ยและการระงับข้อพิพาทเป็นหลัก แต่หากคู่กรณีคือนายจ้างและลูกจ้างไม่สามารถตกลงกันได้ศาลก็จะพิจารณาคดีตัดสินชี้ขาดโดยการพิจารณาคดีประกอบด้วย ผู้พิพากษาสามฝ่ายคือผู้พิพากษาซึ่งเป็นข้าราชการฝ่ายตุลาการผู้พิพากษาสมทบฝ่ายนายจ้างและผู้พิพากษาสมทบฝ่ายลูกจ้างจำนวนฝ่ายละเท่าๆกันร่วมเป็นองค์คณะในการพิจารณาพิพากษาคดี นอกจากนี้ในส่วนของแรงงานข้ามชาติยังมีกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอีกคือพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งบัญญัติเรื่องคนต่างด้าวในการเดินทางเข้าออกและการพักอาศัยในราชอาณาจักร แนวทางการช่วยเหลือแรงงานและช่องทางการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม กรณีนายจ้างไม่ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในเรื่องที่เป็นตัวเงิน ให้ยื่นแบบคำร้องครเจ็ดต่อพนักงานตรวจแรงงานซึ่งจะมีคำสั่งภายในหกสิบวันและขยายได้อีกสามสิบวัน หากไม่พอใจคำสั่งผู้ร้องมีสิทธิ์นำคดีขึ้นสู่ศาลแรงงานภายในสามสิบวันและสามารถอุทธรณ์ไปยังศาลฎีกาได้ภายในสิบห้าวันซึ่งจะมีคำพิพากษาอันเป็นที่สุดและในกรณีที่นายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานผู้ร้องสามารถฟ้องดำเนินคดีอาญากับนายจ้างได้โดยแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการหรือจะเลือกใช้วิธีฟ้องต่อศาลแรงงานโดยตรงเลยก็ได้ กรณีนายจ้างไม่ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองแรงงานในเรื่องอื่นๆเช่นให้ทำงานหนักเกินทำงานเกินเวลาไม่มีเวลาพักไม่มีวันหยุดหรือเลือกปฏิบัติสามารถเลือกใช้วิธีฟ้องศาลแรงงานภาคในพื้นที่ที่ตนทำงานอยู่หรือร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดก็ได้ กรณีถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรมโดยนายจ้างปิดกิจการหรือล้มละลายสามารถฟ้องเรียกเงินต่างๆตามสิทธิ์โดยอาจทำได้สองวิธีคือวิธีที่หนึ่งเขียนคำร้องครเจ็ดยื่นต่อพนักงานตรวจแรงงานซึ่งจะใช้เวลาไม่เกินเก้าสิบวันหากมีคำสั่งแล้วนายจ้างไม่ปฏิบัติตามก็สามารถนำคำสั่งคือครแปดไปยื่นขอรับเงินสงเคราะห์กรณีถูกเลิกจ้างได้และยังสามารถฟ้องบังคับต่อศาลแรงงานเพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์นายจ้างได้อีกด้วย วิธีที่สองฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อศาลแรงงานภาคในพื้นที่ที่ตนทำงานอยู่ซึ่งอาจฟ้องด้วยตนเองโดยรวบรวมพยานหลักฐานให้นิติกรประจำศาลแรงงานเป็นผู้เขียนคำฟ้องให้หรืออาจให้ทนายความดำเนินการให้ซึ่งศาลจะนัดไกล่เกลี่ยภายในสี่สิบห้าวันถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะพิจารณาคดีจนมีคำพิพากษาถ้าไม่เห็นด้วยก็สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาได้ภายในสิบห้าวัน กรณีถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม โดยนายจ้างยังดำเนินกิจการอยู่ หากประสงค์จะกลับเข้าทำงาน และต้องการเรียกค่าเสียหาย หรือเงินอื่นใดตามสิทธิ์ ให้ฟ้องต่อศาลแรงงานภาคในพื้นที่ที่ตนทำงานอยู่ หากไม่ประสงค์จะกลับเข้าทำงาน แต่ต้องการเรียกเงินค่าเสียหายใดๆ สามารถฟ้องศาลแรงงาน หรือฟ้องศาลแรงงานภาคในพื้นที่ที่ทำงานอยู่ หรือยื่นคำร้องครเจ็ดต่อพนักงานตรวจแรงงานที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด กรณีการกระทำไม่เป็นธรรมต่อลูกจ้าง ตามพรบแรงงานสัมพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้เสียหายโดยตรงได้แก่ ลูกจ้าง สหภาพแรงงาน สหพันธ์แรงงาน สามารถยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ หรือครส.ได้ ทั้งที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ภายใน หกสิบ วัน ซึ่งครส.จะพิจารณาวินิจฉัยและออกคำสั่งภายใน เก้าสิบ วัน หากคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง สามารถใช้สิทธิอุทธรณ์ขอเพิกถอนคำสั่งต่อศาลแรงงานได้ แต่หากผู้ถูกกล่าวหาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งครส.ถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายมีความผิดทางอาญา แม้ว่าการเรียนรู้ข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน ตลอดจนการทำความเข้าใจให้รู้จักช่องทางและกลไกต่างๆในการเข้าถึงสิทธิแรงงานนั้น ดูจะเป็นเรื่องยากลำบากไม่น้อย เพราะเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายๆฉบับ และมีขั้นตอนกระบวนการที่ซับซ้อนพอสมควร แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่ทั้งแกนนำแรงงานและตัวผู้ใช้แรงงานเองจะต้องใส่ใจให้ความสำคัญ อย่างไรก็ตาม แนวทางการขับเคลื่อนสังคม รวมทั้งการกดดันผ่านนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้อง ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญ เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทั้งมวลได้เข้าถึงการช่วยเหลือ เข้าถึงสิทธิและการคุ้มครองด้านต่างๆ อย่างครบถ้วนและเป็นธรรม